ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
จากลัคนาราศีกุม นะเมื่อวานนี้ไป6ลัคนาวันนี้ไปกี่ลัคนาแล้วเนี่ย วันนี้ไป3แล้วเหลืออีก3นะ <coughs> ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีอะไร ดูซิ ลัคนาราศีตุลครับอ้าวมาแล้วตุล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 มีใครตุลบ้าง ตุล เข้ามาแล้วนะครับตุลตุลมาแล้วนะลัคนาราศีตุลนะ โอ้ยหนูจ๋าทันสิตาเอ้ยพี่จิกเขาไลฟ์ไปเมื่อวานแล้วหนูไปย้อนหลังฟังเอาเด้อ นะ เขาไลฟ์สดไปเมื่อวานเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ดูเลยใช่ไหมอ่ะ ไปย้อนฟังเอานะคะพี่จิกนะเมื่อวานนี้ไลฟ์ไปแล้ว นะ YouTube ตั้ง97ล้านวิวแล้วเข้าไปดูหน่อย นะคะอ้าว <coughs> ลัคนาราศีตุล นะกับดวงชะตาในเดือนกันยายนเป็นอย่างไร นะครับ นะตุล นะโอเคนะลัคนาราศีตุลนะครับตุลในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรไปดูกัน นะ ลัคนาราศีตุลคุณนะครับมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ศุกร์ทับลัคนะได้เกษตราธิบดี กันยายน นะเป็นเดือนที่ดีโคตรโคตร ดูหน้าซินแสหมิงดีโคตรโคตรสำหรับชาวตุล นะครับเพราะว่า ดาวศุกร์เดินดี ทับลักษณ์เป็นเกษตราธิบดีด้วย นะ แต่มันดีเรื่องอะไร ดีเรื่องเงิน นะครับ มีโอกาสจะได้เงินแบบทั้งทางตรงและทางลับ นะชาวตุลนะแต่ดวงเข้มแข็งเพราะว่าดาวเจ้าตัวเป็นเกษตราธิบดี ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดี ทั้งศุกร์และเสาร์เป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ดวงมีความเข้มแข็ง นะครับดวงมีความเข้มแข็ง เดือนกันยายนเป็นเดือนที่คุณจะได้เงินดีมากโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของเดือน นะส่วนครึ่งแรกวุ่นวายหน่อย 1-15 งานทะเลาะกันตีกัน ระวังสุขภาพ นะหรือใครบางคนที่ทำงานประจำอยู่ระวังเขาจับยงจับย้ายโดยที่เราเองไม่ได้สมัครใจ ครึ่งเดือนแรกนะแต่ครึ่งเดือนหลังอะดี ดีโคตรเลยแม่งต่างกันเลยอ่ะครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังอ่ะ ไปดูเหอะนะครับหยิบจับอะไรก็ เป็นเงินเป็นทองนะ อะไรเนี่ยตุลคือเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ พูดก็ไม่เพราะ ไปหาดูเอานะคะ ไม่มีใครว่างหาให้หรอกค่ะเขาหาเป็นลัคนานะคุณวารุณีจำรัดศรี นะคะ อ้าวโอเคนะครับครึ่งเดือนหลังดีมากนะ ครึ่งเดือนหลังนะของชาวตุล รับทรัพย์ ใครเล่นหุ้นจะได้เงินจากหุ้นจะรวยจากหุ้น แล้วมีโชคมีลาภลอยด้วย นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวลัคนาราศีตุล จะแก้ปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนแรกงานตีกันจุกจิกชิบหายเลย นะแล้วก็ดาวพุธเป็นวินาศ ถึงแม้เป็นเกษตรแต่เป็นวินาศ ตุลระวังคำพูดคำพูดคุณเนี่ย <coughs> มันให้ทั้งคุณและโทษ ฉะนั้นดูดีๆนิดหนึ่งนะครับสุขภาพร่างกายครึ่งเดือนแรกนะ ดูดีๆหน่อยขับรถขับราแล้วก็สุขภาพร่างกาย นะครับต้องพยายาม safety ตัวเองให้มาก นะครับส่วนเรื่องความรักเอาอีกแล้วกูชาวตุลจะไปเจอสัมพันธ์แบบลับๆอีกแล้ว นะหรือไอ้คนที่เคย คุยกันมากิ๊กกักกักกันมาก่อนหน้าเนี่ยมั่งจะติดต่อกลับมานะไปดูให้ดีเหอะ เอาเป็นว่าดูมันมีดวงทางเรื่องสัมพันธ์ลับๆลากไปกินในน้ำเนี่ย กันยายนน่ะดูให้ดีนะไม่เราลากเขาไปกินในน้ำเขาก็จะมาลากเราไปกินในน้ำอ่ะ นะครับ ดูดีๆดูดีๆ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมันแปลกเหลือเกินกันยายนเนี่ย อารมณ์ทางเพศพลุ่งพล่านทั้งเดือน นะพลุ่งพล่านทั้งเดือนบางทีก็แบบเกินไปบางทีก็อยากจะเปลี่ยนคู่นอนเฉยๆเนี่ยดูให้ดีนะชาวตุลนะ ดาวเดินมหาจักรแรงนะบอกก่อน ดาวเจ้าเรือนคู่แล้วก็ไปอยู่กับอาทิตย์อยู่กับพุธ ระวังเรื่องหึงหวงด้วยเผลอๆแฟนเราแม่งหึงชิบหายเลยไปดูเหอะ นะ <coughs> อะไรเนี่ยคุณรัตนานลัคนาตุลเพื่อนไปได้กับแฟนเพื่อนค่ะแบบตกใจมาก อุ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะคะคุณรัตนันผมก็เมื่อกี้ก็อ่านไม่ทันอะไรตกใจนึกว่าใครไปได้กับใครวะเนี่ย นะ อะไรเนี่ยนันทพัฒน์ทำไมต้องทำหน้าเครียดอะคะ เรื่องของผมอะอย่ามายุ่งอะไรกับหน้าผมเลย
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล